สวัสดีค่ะพบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องนานะคะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ เป็น MITSUBISHI PAJERO นะคะสปอร์ตเครื่อง 2.4 ตัว GT นะคะ คันนี้จะเป็น GT Premium นะคะ เป็น 4 Wheel ปี 2017 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของรถกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดรอบคันเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ แล้วก็ติดสเกิร์ตให้รอบคันด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะจะแต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ มีบันไดขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของรถกันบ้างนะคะ สำหรับด้านหลังของรถเลยนะคะ คันนี้ติดสปอยเลอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น 4 wheel นะคะ มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มีกุญแจให้ทั้งหมด 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นกุญแจแบบ smart keyless แบบนี้นะคะ สามารถล็อกแล้วก็เปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันบ้างนะคะ สำหรับภายในของรถนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างก็สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นปุ่มแบบ push start นี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่ม paddle shift เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะ มี Navigator แอร์นะคะ เป็นแอร์แบบออโต้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ปุ่ม four wheel ปรับเปลี่ยนตรงนี้เลย ภายในนะคะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้า เป็นเบาะหนังสีดำคันนี้มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 5 ใบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของรถกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมีจอกลางนะคะ มีแอร์ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ เบาะนั่งนะคะสามารถพับได้นะคะ ขึ้นลงง่ายๆ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เบาะหนังสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีสายคาด belt ทุกตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังนะคะ เย็นทุกจุดเลยนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องของ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ รับประกันเลยรถสวยไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะคันหน้าน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยค่ะ สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium Gear Auto 4 Wheel ปี 2017 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ 599,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ งวดละประมาณ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทมได้เลย หรือว่าจะเป็นไลน์แอดของรถบ้านสมชายนะคะ SC 558อย่าลืมมีแอดด้านหน้านะคะ เบอร์โทร 0818151357 นะคะ 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ